สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สนามช้างพร้อมต้อนรับทัพนักบิดดาวดังจากทั่วเอเชีย แถลงข่าวจัดงานแข่งขัน Asia Road Racing ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม อย่างยิ่งใหญ่ ศึกสองล้อรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย Road Racing Championship แถลงข่าวการจัดการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โดยเตรียมเปิดฉาก Pre-Season Test และแข่งขันในประเทศไทยสนามแรก เดือนมีนาคมนี้ ด้าน เจ็ด นักบิดของไทยจากทีมแข่งชื่อดัง ประกาศความพร้อมลงสู้ศึกเนวิน ประธานสนามช้าง ชี้หลังเปิดประเทศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เตรียมสนามจูไห่แดนมังกร และมันดาลิกา อินโดนีเซีย มีนักแข่งทีมแข่งตบเท้าเข้าร่วมชิงชัยเพิ่มขึ้น จากออสเตรเลีย เยอรมัน และจีน ทำให้การแข่งขันเปิดกว้าง ทวีความเข้มข้น และจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างมอเตอร์สปอร์ตเอเชีย เพื่อต่อยอดไปสู่ระดับ World Class อย่างแท้จริง
ครับก็สำหรับปีนี้นะครับในการแข่งขัน Asia Road Championship นะครับก็ถือว่าเป็นปีปีที่ เก้า นะครับที่สนามช้าง International Circuit เนี่ยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะครับเราเราเริ่มตั้งแต่ปีแรกที่เหมือนกับว่ามีความตื่นเต้นนะครับที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดนะครับแต่ผมมองว่าปีนี้เรามาถึงปีที่ เก้า เนี่ยในส่วนของการจัดการแข่งขันเนี่ยผมคิดว่าทุกคนนะครับไม่ใช่แค่พวกเรานะครับแต่ผมเชื่อว่าทั้งแฟนๆเองนะครับทั้ง Honda เอง Yamaha เองเนี่ยทุกคนมีความคาดหวังเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ที่เราจะได้เป็นแชมป์เอเชียนะครับซึ่งผลงานที่ผ่านมาในหลายปีเนี่ยก็เห็นแล้วว่าวันนี้มอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทยเนี่ยมันมีการพัฒนามากขึ้นนะครับจากความฝันที่บอกว่าเราจะได้เป็นแชมป์เอเชียวันนี้ผมว่าเราพูดได้เต็มปากนะครับเราพูดถึงคำว่ารักษาแชมป์ในบ้านเกิดแล้วด้วยซ้ำนะครับแล้วก็รายการนี้เราก็เห็นแล้วว่าเป็นรายการสำคัญนะครับที่เป็นบันไดเนี่ยสร้างนักแข่งให้ไประดับโลกนะครับวันนี้เราก็มีนักแข่งไทยที่ไปทำผลงานนะครับทั้งในระดับ MotoGP ก็ดีนะครับหรือว่ามีทีมไทยที่ไปร่วมแข่งใน World Superbike ก็ดีนะครับผมเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นผลผลิตจากการที่ประเทศไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน Asia Road Racing มาตลอด เก้า ปีนะครับ
ครับก็ปีนี้นะที่เราส่ง ส่งนักแข่งนะครับในไอ้ ซี บี อาร์ ซีรีส์ทุกรุ่นนะครับ ก็ลักษณะพี่สอนน้องนะครับ ผมก็มาตั้งแต่สมัยตั้งแต่แชมป์ที่เป็นนักขี่รุ่น เยาว์ก็ขึ้นมาเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็อย่างที่ว่านี่แหละครับผมที่ที่คุณโอ๊ตบอกนะครับแหมผมต้องขอบคุณสนามช้างนะครับ ที่มีเส้นสนามระดับโลกนะครับทำให้คนไทยเนี่ยนะครับนักขี่ไทยเรารู้จัก High Speed Corner รู้สึกว่าการที่จะเตรียมตัวการไปแข่ง ในระดับโลกนี้ทำอย่างไร เอ อาร์ ซี นี่นะครับก็เหมือนกับว่าเราคือเอเชียนเกมนะครับเราเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วเราจะก้าวต่อไปนี้เราจะไปเอเชียนเกมเพราะว่ามีทั้งสนามไทยแล้วก็สนามที่ประเทศจีนนะครับอินโดมาเลนะครับมันซึ่งมันจะเป็น แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่งจะเป็นการกันคละกันนะครับต้อง wild card ทั้งนักขี่ต่างชาตินะครับไม่มีความเป็นเพื่อนนะครับนะแข่งไอ ไอ แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนประเทศไทยไทย title ประเทศไทยแชมเปี้ยนประเทศไทยนะครับยังมีความเป็นเพื่อนนะครับไอ้ skill ของเรานี่อาจจะไม่มากไม่ขึ้นครับแต่ว่า เอ อาร์ ซี เนี่ยครับเอเชียนเกมเจอต่างชาตินี่นะครับไม่มีเพื่อนครับปิดหมวกแล้วก็ซัดกันเต็มที่นะครับเราก็จะได้เป็นเจ้าความเร็วอย่างที่ พี่โอ๊ตบอกได้บอกเนี่ยนะครับนักขี่ไทยเก่งทุกคนครับเพียงแต่ว่ารอโอกาสแล้วก็เวทีที่จะแสดงออกเท่านั้นครับผม
สำหรับยามาฮ่านะครับ ยามาฮ่า Thailand Racing Team เนี่ยถือว่า Asia Road Racing เนี่ยเป็นนัดสำคัญที่สุดในประเทศของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราทุ่มเททั้งทีมงานนะครับทั้งนักแข่งรถแข่ง แล้วก็ทีมช่างทีมช่างเนี่ยสนับสนุนเต็มที่นะครับ ในปีนี้เราเราส่งรุ่น หกร้อยซีซีครับ ก็จะเป็นนักแข่งที่เคยเป็นแชมป์มาก่อนในปี สองพันสิบแปด นะก็คือคุณคุณโฟลส รัฐพงศ์วิไลเลิศนะครับ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญนะครับที่เราสร้างชื่อให้กับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ แสดงความเป็นผู้นำทางด้าน road racing ของเรานะครับ ทางทีมยามาฮ่าเองนะครับก็มีความภาคภูมิใจว่าในอดีตเนี่ยเราเป็นแชมป์ถึงหกสนามมาด้วยกันนะครับ แล้วปัจจุบันนี้เราก็มีในเชิงของกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยก็มีการแบ่ง ในชั้นของคลาสต่างๆนะครับ เราก็มาเน้นที่ หกร้อยซีซีที่อาเซียนนะครับตอนนี้ที่ถามถึงเรื่องของ พันซีซีเราก็ไปที่ World Superbike นะครับทั้งหมดทั้งปวงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางช้าง International Circuit นะครับที่มีสนามระดับโลกทำให้เราได้เรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับทั้งนักแข่งรถแข่งทีมแข่งนะที่จะสร้างเสริมและสร้างเด็กไทยให้สู่ระดับสากลเคียงบ่าเคียงไหล่กับนักแข่งระดับโลกได้ดีครับ ขอให้ติดตามผลงานของเรานะครับ หมายเลข ห้าสิบหก นะครับ คุณโฟลตนะครับใน Asia Road Racing เรา ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ